สวัสดีเช้าวันที่ 18 เมษายนครับผม ตัวนี้เป็นงานเหยื่อครับ สติ๊กเกอร์พร้อม ครับ เหยื่อล็อตแรกนะครับผม สี่ถัง เดี๋ยวกำลังเตรียมถังนะครับ มื้ออื่นวันหยุดนะครับผม เป็นวันเสาร์ที่ 19 นะครับผม เดี๋ยวเลาะเล่นกินจะเดินทางไปหาอาจารย์นะครับ จะทำมาล็อตแรกนะครับ ประมาณ 120 กิโลนะครับผม 120 กิโลแรกนะครับผม ปีนี้ก็ฝาก FC สายเหม็นนะครับผม เหยื่อตกปลากดนะครับ มาตรฐานทุกงานหมายแน่นอนนะครับ มหาชัยแน่นอนนะครับ แบบว่าถังล้างเรียบร้อย ฝาก FC สายน้ำหลากน้ำแดงนะครับผม เจอกันปีนี้เต็มระบบนะครับ ปีนี้ก็จะเฮ็ดประมาณส่ำเก่านะครับผม ปีกายนี่ก็หมดไป 400 กิโลกรัมนะครับ ขอบคุณครูบาอาจารย์ FC นะครับผม หรือว่าน้าๆ นักตกปลานะครับ ของอำเภอโพธิ์ไทร เขมราฐ นาตาล ตระการพืชผล มุกดาหารนะครับผม ปีกายนี่ ที่เป็นใส่เหยื่อนะครับผม แล้วก็มีทางชลบุรี ระยองแน่นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับผม ปีนี้ก็เลาะเล่นกินจัดคือเก่านะครับผม เตรียมเหยื่อให้แล้วนะครับผม เพราะว่าน้ำ ปีนี้คิดว่าฝนจะมาดีนะครับพี่น้อง เพราะว่านี่โพธิ์ไทรนี่ก็ โอ้ เขียวชอุ่มนะครับผม ฝนลง ฝนลงสามเทื่อแล้วนะครับผม นาข้างๆ พ่อใหญ่เพิ่นหว่านข้าวก็จนขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวจะเตรียมไว้นะครับ เดี๋ยวน้ำแดงมานะครับ มันจะบ่ทันนะครับผม ปีที่แล้วก็ขอบคุณน้าๆ นะครับผม นักตกปลานะครับผม ที่สนับสนุนเหยื่อเลาะเล่นกินนะครับผม หมดไป 400 กิโลกรัม ถือว่ากะมาตรฐานนะครับผม เอาไปใส่นะครับผม ถือว่าได้ตัวนะครับ แล้วก็ทุกหมายถือว่ามาตรฐานนะครับ งานหน้าเขื่อนหน้าฝายนะครับผม งานลำห้วยนะครับ งานโขงนะครับผม ได้ทุกหมายครับผม เหยื่อเลาะเล่นกิน เอาไปเลย มีตัวโดนแน่นอนนะครับผม ทดลองทดสอบกันนะครับผม ปีนี้ก็ราคาเดิมนะครับผม 1 กิโลกรัม 200 บาทนะครับผม แต่ว่าแพ็กเกจแรกนะครับ ของเลาะเล่นกินก็จะเป็นกระปุกละ 150 กับ 200 นะครับ เพราะว่า <laughs> ตอนนี้กำลังหากระปุกน้อยอยู่นะครับผม กระปุกละ 100 บาทนะครับ เดี๋ยวหากระปุกอยู่ครับผม ทันใดนะครับ ตอนนี้มีแต่กระปุก 150 บาทนะครับผม เดี๋ยวก็จะหากระปุกแล้วก็เตรียมให้น้าๆ นะครับผม สำหรับขาประจำเพิ่นก็เล่นเป็นกิโลครับผม เดี๋ยวให้น้าๆ คนที่อยากลองนะครับผม เดี๋ยวไปทดลองแบบว่าราคาย่อมเยานะครับผม เข้าถึงง่ายนะครับ โอเคครับผม พรุ่งนี้เจอกันครับผม ทำเหยื่อเต็มระบบ เหยื่อตกปลากดเลาะเล่นกินนะครับผม มาตรฐานทุกงานหมาย มหาชัยแน่นอน ฝากติดตามครับผม มาตรฐานครับ สวัสดีครับ